ไม่เอา
โอ้
ไป
เอส เอส เฮ้ยเก่งเนี่ย เอสคุยกันดิเพื่อน เมื่อพูดเรื่องนี้มาแล้วผมผมอยากให้คุยกันเดี๋ยวผมขอต่อสายเก่งเลยเดี๋ยวผมขอต่อสายเก่งเลยเดี๋ยว
เฮ้ย เก่งเลยเหรอ
ต่อสายเก่ง
เก่งไหน
ก็เก่งอะเพื่อน
ไม่เอา
โอ้
ไป
เอส เอส เฮ้ยเก่งเนี่ยเอสคุยกันดิเพื่อน เอสเพื่อน เก่งเก่งสโมกไงจำไม่ได้เหรอ
เก่งสโมกโอเค
เออเพื่อตึงเฉยเลย
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยมาคุยไอ้น้องมาน้องไอ้ไอ้เก่งเนี่ยที่มันประเด็นที่แบบว่ามึงไปไปเต้นหน้าค่ายมวยเขาใช่ไหม
เออ
เต้นหน้าค่ายกูไม่ว่าแต่ถ้ามาเต้นหน้าบ้านกูมึงโดนเอาเรื่อง